สวัสดีค่ะ ยัยหยองวันนี้นะคะ มาพูด challenge ในวันที่สามนะคะ พูดให้ได้ทั้งหมด สามสิบ วันนะคะ หนึ่งนาทีขึ้นไปค่ะ พูดเรื่องเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวขอย้อนมาเสื้อตัวนี้ก่อนค่ะ น่ารักไหมคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อยืดใส่สบายมาก <laughs> มีโลโก้ดูดูดูสิคะ <laughs> ต่อค่ะ อ่าลงมาเปิดร้านข้าวต้ม เสร็จแล้วเมื่อวานนี้มีลูกค้ามาซื้อหย่องทั้งหมดสาม สามถุงค่ะ อ่า ขอเล่าเรื่องการเปิดร้านนิดนึงนะคะ หยองเกิดมาพร้อมกับการขายของค่ะ ขายของนี่จะอยู่ในสายเลือดเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เป็นเด็กนะขายพวงมาลัยอยู่ที่ท่ารถเมล์ค่ะ ขายผักขายกล้วยปิ้ง ขายผลไม้ โอ้ยขายมาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จนวันนึงพี่สาวอะค่ะ ก็ได้มาเปิดร้านเป็นร้านขนมจีนคุณตา เป็นร้านที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หยองก็ไม่เปิดร้านเป็นของตัวเองละ ทำงานอยู่กับพี่สาวดีกว่านะคะ อ่า เป็นพนักงานต้อนรับ แล้วก็เป็นผู้จัดการในร้านอะไรประมาณนั้นค่ะ ทำทุกอย่างค่ะ ล้างจานด้วยค่ะ หลังจากนั้นหยองก็ได้มาเปิดร้านเสริมสวยเป็นของตัวเองนะคะ คือไปเรียนเสริมสวยนะคะ ไปเรียนจบมานะคะ เสร็จแล้วก็มาเปิดนะคะ เปิดอยู่ได้หลายปีค่ะ เกือบจะสิบปีเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องปิดนะคะ อ่า ปิดเพราะมีอันที่ต้องปิดค่ะ เสร็จแล้วเปิดอะไรต่อหลังจากนั้นนะคะ มาเปิดร้านส้มตำค่ะ ส้มตำลาบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามปีค่ะ เปิดอยู่ได้สามปีก็ปิด แต่ว่าตอนนั้นนะเข้าใจเลยว่าบุคลากรแล้วก็ ด้านอาหารเนี่ยยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ ก็ปิดไป เสร็จแล้วทีนี้หยองก็มาเปิดอ่า ร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวราชบุรีนะคะ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวราชบุรีก็กำลังจะเปิดอีกเร็วๆนี้ค่ะ แต่จะเป็นร้านถัดไปอยู่ติดกันนะคะ เป็นร้านติดแอร์นั่งเย็นสบายค่ะ อ่า ร้านข้าวต้มเนี่ยค่ะ ได้ได้ได้มาเปิดเนี่ยค่ะ เพราะว่าหยองอ่ะ ยังไม่อยาก retirement ตัวเองค่ะ ชีวิตที่แบบว่าอย่างที่หยองเล่านะคะ เช้าไปตลาด เย็นมาก็กินดูหนังแล้วก็นอนนะคะ หยองทำมาอย่างนั้นนะคะ หลายปีแล้วค่ะ มีความรู้สึกว่ามันไม่มืดไม่ค่ำสักที เวลามันยาวนานมาก หยองก็เลยอยากเปิดอะไรสักอย่างนึง ก็เลยเอาง่ายๆ คือเปิดร้านข้าวต้มนะคะ เป็นที่มาที่ไปของร้านต้นข้าวต้มนะคะ อ่ะ เราเล่าเมื่อวานนี้ถึงไหนแล้วเอ่ย <laughs> เวลาออกนอกเรื่องอ่ะมันก็จะยาวเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ หลังจากนั้นก็ไปกินข้าว กินข้าวบ้านพี่สาวเนี่ยค่ะ เดินไปนิดเดียวค่ะ เป็นร้านขนมจีนคุณตานั่นแหละค่ะ กินข้าวเสร็จกลับมาก็อาบน้ำแต่งตัวสวยนะคะ แต่งชุดแฟชั่นเพื่อจะถ่ายแฟชั่นนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วพอค่ำมาก็ไปตลาดนะคะ ไปซื้อของค่ะ ไปซื้อกับข้าวมาเตรียมทำกับข้าวนะคะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ค่ะ เมื่อวานเนี้ย นอนตั้งแต่หกโมงเย็นค่ะ มีความรู้สึกง่วงไปนอนตั้งแต่หกโมงเย็น ตื่นมาอีกทีสี่ทุ่มค่ะ หลังจากสี่ทุ่มก็ ท่องโลกที่เราอยากเรียนรู้นะคะ เรียนภาษาอังกฤษ เรียนการพูด เรียน คลิปแต่ละคลิป เรียน แอปพลิเคชันที่หยองลงไปนะคะ วันหลังจะมาพูดให้ฟังค่ะว่าหยองลงโพสต์ไปทั้งหมดหกช่องคืออะไรนะคะ ผลตอบรับกลับมาเป็นยังไงค่ะ สี่ทุ่มไปนอนค่ะ แล้วก็หลับยาวไปอีกทีค่ะ จนถึงเช้านะคะ จบคลิปของวันนี้แล้วนะคะ น่าจะพูดเกินหนึ่งนาทีแล้วล่ะค่ะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ